สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เราจะมาเรียนวิธีการใช้ฟังก์ชันการตั้งค่าการนำเข้าสินค้า เข้าสู่ระบบ EasyBoss เลือกเมนูสินค้า เลือกรายการการตั้งค่าการนำเข้าสินค้า หลังจากเข้าไปที่หน้าการตั้งค่าการนำเข้าสินค้า ให้เลือกแพลตฟอร์มที่เราต้องการตั้งค่าก่อน แล้วมาตั้งค่าข้อมูลที่เราต้องการตั้งค่า ยกตัวอย่างเช่น Shopee เราสามารถกำหนดข้อมูล SKU รูปภาพ ชื่อสินค้า เป็นต้น ในรายการข้อมูล เราสามารถตั้งค่าราคาตามประเทศได้ เพราะลูกค้าหลายๆท่านอาจมีร้านค้าหลายร้านในประเทศที่แตกต่างกัน ซึ่งสามารถตั้งค่าราคาตามที่ต้องการได้ หรือถ้าลูกค้าไม่อยากให้ลำบาก สามารถใช้การตั้งค่าเดียวกัน คลิกที่นี่ เราจะมาที่หน้าการตั้งค่าอัตราแลกเปลี่ยน เพื่อตั้งค่าอัตราแลกเปลี่ยน เลื่อนลงมาตั้งค่าราคาขายส่ง เราสามารถตั้งค่าหรือไม่ตั้งค่าก็ได้ หากเป็นร้านค้าขายส่ง อาจต้องการตั้งค่าราคาขายส่ง สต็อก เราจะใช้สต็อกที่ดึงมาจากแพลตฟอร์มอื่น หรือตั้งค่าสต็อกเองได้ หากใช้สต็อกเดียวกัน เมื่อเราตั้งค่าสต็อก 100 แล้ว หากตั้งค่าสต็อกต่ำกว่า 5 ระบบจะขึ้นว่าสต็อกเป็นศูนย์เพื่อป้องกันสินค้าขายเกิน หมายเลขสินค้าหลัก หลังจากตั้งค่าเสร็จแล้ว ระบบจะสร้างรหัสหมายเลขสินค้าหลักโดยอัตโนมัติ SKU แพลตฟอร์มหลังจากตั้งค่าสำเร็จ ระบบจะสร้าง SKU แพลตฟอร์มโดยอัตโนมัติ หรือหากลูกค้าต้องการตั้งค่าเองก็ให้คลิกกำหนดเองค่ะ ตรงนี้เราสามารถตั้งค่าเงื่อนไขนะคะ เมื่อความยาวของชื่อ SKU เกินขีดจำกัดของแพลตฟอร์ม คุณสามารถตั้งค่าให้ลบข้อมูลบางส่วนได้ หากมีคีย์เวิร์ดบางคำที่เราไม่ต้องการ สามารถตั้งค่าให้ลบได้โดยอัตโนมัติ ต่อมารูปภาพสินค้า ตรงนี้เรียงลำดับรูปภาพตามที่ต้องการ หรือลบรูปภาพที่ไม่อยากได้ เรายังสามารถเพิ่มลายน้ำได้ หรือใช้เทมเพลตลายน้ำส่วนเราจะเพิ่มลายน้ำไปไว้ที่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่เลือกค่ะ ตรงนี้เราสามารถเพิ่มรูปภาพโดยอัตโนมัติได้ หากรูปภาพสินค้าไม่ครบจำนวน หรือไม่มีรูปภาพก็สามารถตั้งค่าเงื่อนไขนี้ วิดีโอภาพหลักสินค้า เราสามารถดึงวิดีโอจากแหล่งข้อมูลสินค้า หรือไม่ดึงก็ได้ หากคุณมีวิดีโอเตรียมไว้แล้ว สามารถอัปโหลดได้นะ ลงมาชื่อสินค้า เมื่อดึงสินค้าจากแพลตฟอร์มอื่นอาจมีคำต้องห้ามหรือมีคำที่เราไม่ต้องการ เราก็สามารถแก้ไขได้ หรือเพิ่มคีย์เวิร์ดที่เราต้องการ รายละเอียดสินค้า เราสามารถตั้งค่าเงื่อนไขตามที่เราต้องการได้ หากต้องการกรองข้อมูลที่ไม่ต้องการ ให้คลิกช่องสี่เหลี่ยม ตรงนี้ตั้งค่าค่าขนส่ง กดเข้าไปเพื่อตั้งค่าค่าขนส่งเบื้องต้น ต่อมาถึงการแปลภาษา หากต้องการแปลข้อความให้ติ๊กช่องสี่เหลี่ยม เลือกภาษาที่เราต้องการ แล้วระบบจะแปลเป็นภาษาที่เรากำหนดไว้ ที่นี่แปลรูปภาพก็เหมือนกันค่ะ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ เช่น สินค้ามีแบรนด์หรือไม่ สั่งซื้อล่วงหน้าหรือไม่ สภาพสินค้า น้ำหนัก และขนาดของพัสดุ เราก็สามารถตั้งค่าตามที่ต้องการได้นะ โอเคค่ะสำหรับฟังก์ชันการตั้งค่าการนำเข้าสินค้ามีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ